พลังการผลิตล้ำยุคเข้าสู่ยุค เอ ไอ จีนโชว์แสนยานุภาพอาวุธนำสมัยเพื่อเป็นพลังค้ำจุนสังคมโลกเมื่อจีนจัดประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศ SCO หรือองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ที่นครเทียนจินและจัดให้มีการสวนสนามครั้งใหญ่รำลึกถึงชัยชนะในสงครามต่อต้านการรุกรานของญี่ปุ่นและชัยชนะเหนือกลุ่มฟาสซิสต์นาซีในสงครามโลกครั้งที่สองครบรอบ แปดสิบ ปีในตอนเช้าของวันที่สามกันยายนจีนก็นำเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยที่ยังไม่เคยเปิดเผยมาก่อนจำนวนหนึ่งออกแสดงสะท้อนถึงศักยภาพทางด้านการทหารของจีนในระดับที่ผู้สังเกตการณ์ทั้งโลกต้องยอมรับกันทั่วไปแล้วว่าจีนได้ก้าวหน้าล้ำโลกแล้วโดยปริยายทั้งนี้จีนก็ได้ประกาศจุดยืนชัดเจนในการแสดงแสนยานุภาพครั้งใหญ่นี้ว่าอาวุธนำสมัยทั้งหลายแหล่เหล่านั้นจะใช้เป็นหลักประกันสุดท้ายให้แก่การต่อสู้กับอำนาจใดๆที่จะทำลายสันติภาพและความเป็นธรรมแห่งมวลมนุษยชาติโดยคำขวัญที่ปรากฏให้เห็นอย่างโดดเด่นบนท้องฟ้าเหนือจัตุรัสเทียนอันเหมินก็คือสันติภาพจักต้องชนะประชาชนจักต้องชนะและความเป็นธรรมจักต้องชนะณวันนี้ในบริบทที่สังคมโลกเริ่มก้าวเข้าสู่ยุค เอ ไอ พลังการผลิตโลกจะก้าวกระโดดครั้งใหญ่ร่วมกันโดยจีนกำลังแสดงบทบาทนำและมีแนวโน้มนำมากขึ้นเรื่อยๆนี้จับทางจีนสันติตั้งรพีภากรพลังค้ำจุนสังคมโลกเข้าสู่ยุค เอ ไอ โลกหยุดชั่วคราวในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สาม กันยายนที่ผ่านมา เมื่อจีนจัดประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศ SCO หรือองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ที่นครเทียนจิน และจัดให้มีการสวนสนามครั้งใหญ่รำลึกถึงชัยชนะในสงครามต่อต้านการรุกรานของญี่ปุ่น และชัยชนะเหนือกลุ่มฟาสซิสต์นาซีในสงครามโลกครั้งที่สองครบรอบ แปดสิบ ปี โดยผลการประชุม SCO ที่มีผู้นำประเทศต่างๆ ยี่สิบเจ็ด ประเทศเข้าร่วม ได้ปรากฏออกมาเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนในรูปปฏิญญาเทียนจินตกลงร่วมกันผลักดันกระบวนการปฏิรูปการจัดระเบียบโลกใหม่ให้เป็นไปอย่างสอดคล้องกับกฎการพัฒนาของประวัติศาสตร์ในกรอบของกฎบัตรองค์การสหประชาชาติเพื่อมุ่งสู่การสร้างประชาคมโลกที่มวลมนุษยชาติมีอนาคตร่วมกันขณะที่การสวนสนามที่จัตุรัสเทียนอันเหมินกรุงปักกิ่งในตอนเช้าของวันที่สามกันยายนจีนก็ได้นำเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยที่ยังไม่เคยเปิดเผยมาก่อนจำนวนหนึ่งออกแสดงสะท้อนถึงศักยภาพทางด้านการทหารของจีนในระดับที่ผู้สังเกตการณ์ทั้งโลกต้องยอมรับกันทั่วไปแล้วว่าจีนได้ก้าวหน้าล้ำโลกแล้วโดยปริยายทั้งนี้จีนก็ได้ประกาศจุดยืนชัดเจนในการแสดงแสนยานุภาพครั้งใหญ่นี้ว่าอาวุธนำสมัยทั้งหลายแหล่เหล่านั้นจะใช้เป็นหลักประกันสุดท้ายให้แก่การต่อสู้กับอำนาจใดๆที่จะทำลายสันติภาพและความเป็นธรรมแห่งมวลมนุษยชาติโดยคำขวัญที่ปรากฏให้เห็นอย่างโดดเด่นบนท้องฟ้าเหนือจัตุรัสเทียนอันเหมินก็คือสันติภาพจักต้องชนะประชาชนจักต้องชนะและความเป็นธรรมจักต้องชนะ โดยภาพรวมบนเส้นทางวิวัฒนาการของประวัติศาสตร์โลก จีนบอกแก่ชาวโลกอย่างชัดเจนยิ่งกว่าครั้งใดๆว่า จีนจะยืนอยู่บนความถูกต้องของประวัติศาสตร์เสมอและตลอดไป ดำเนินการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนเอง และร่วมกับนานาประเทศสร้างอนาคตร่วมกัน เพื่อบรรลุจุดหมายปลายทางที่ทั้งโลกก้าวเข้าสู่ยุคทันสมัยร่วมกัน โดยไม่ปล่อยให้มีประเทศหนึ่งใดตกหล่นอยู่ข้างหลังซึ่งทั้งหมดนั้นจะดำเนินไปได้ด้วยดีในเงื่อนไขของความมีสันติภาพ ประชาชนได้ประโยชน์ และความถูกต้องเป็นธรรมได้รับการปฏิบัติอย่างทั่วถึงทั่วทั้งโลก การแสดงออกของจีนในเหตุการณ์สำคัญ ทั้งที่เทียนจินและปักกิ่งเช่นนี้ จึงเป็นการให้คำตอบแก่ชาวโลกอย่างชัดเจนว่า จีนมีความพร้อมที่จะนำพาเพื่อนมนุษย์บนดาวโลกดวงนี้เดินหน้าไปสู่อนาคตร่วมกัน โดยมีความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจและแสนยานุภาพทางการทหารรอบด้านเป็นหลักประกันเบื้องต้น นี่มองกันในแง่มุมของเส้นทางประวัติศาสตร์ที่จีนประกาศจุดยืนเสมอมาว่าจะยืนอยู่บนความถูกต้องของประวัติศาสตร์เสมอ ประวัติศาสตร์มวลมนุษยชาติดำเนินมาอย่างคดเคี้ยว ปรากฏออกมาในรูปของสันติภาพและสงครามความผาสุกและทุกข์เข็ญของประชาชน ตลอดจนความถูกต้องเป็นธรรมฝ่ายหนึ่งกับอีกฝ่ายหนึ่งที่ไร้ซึ่งธรรมและความถูกต้อง ณ วันนี้ในบริบทที่สังคมโลกเริ่มก้าวเข้าสู่ยุค เอ ไอ พลังการผลิตโลกจะก้าวกระโดดครั้งใหญ่ร่วมกัน โดยจีนกำลังแสดงบทบาทนำและมีแนวโน้มนำมากขึ้นเรื่อยๆนี้ ท่าทีของคณะผู้นำจีน ทั้งในการประชุมสุดยอด SCO และการฉลองชัยชนะที่จัตุรัสเทียนอันเหมินได้บอกแก่ชาวโลกโดยรวมอย่างชัดเจนว่า เมื่อทั้งโลกมายืนอยู่บนความถูกต้องของประวัติศาสตร์ ร่วมกันสร้างสันติภาพ สร้างชีวิตสุขและสร้างความถูกต้องชอบธรรมให้ทั่วถึง เมื่อนั้นอารยธรรมยุคใหม่ของมวลมนุษยชาติก็จะปรากฏขึ้น ทั้งบนดาวโลกดวงนี้และดวงอื่นๆต่อไปอย่างไม่สิ้นสุดชั่วกาลนาน ไขคำจีนเจิ้งอี้ความถูกต้องเป็นธรรม